เนี่ย นิดเดียวเองเนี่ย เลี้ยวเข้าไปจอดปานบ้านเจ้าของเนาะ หากินหัวมึงเอ้ย <laughs> เลี้ยวไปจอดปานบ้านเจ้าของ เอาละ กินน้ำกินท่าก่อน กราบสวัสดีครับ สวัสดีครับ พี่ต้องแท็กซี่ไทยออนทัวร์นะครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับ สวัสดีกันต่างจังหวัดช่วงสายๆอีกแล้วนะครับ <laughs> วันนี้นะครับพี่ต้องนะครับ ผู้โดยสารนะครับ ได้จองไว้นะครับ ได้ 2 วันแล้วนะครับ ก็คือว่าผู้โดยสารเนี่ยเป็น FC ผมนะ FC แล้วก็เป็นผู้มีพระคุณด้วยนะครับ ก็ว่าได้เลยนะครับ ก็คือผู้โดยสารของผมเนี่ยอยากจะเข้ากรุงเทพนะครับ อยากจะเข้ากรุงเทพก็คือเขามาเที่ยวที่บุรีรัมย์นะครับ บุรีรัมย์ก็คืออำเภอบ้านใหม่ชัยพจน์นะครับ บ้านใหม่ชัยพจน์นะครับ ที่จริงนี้ FC ท่านนี้มาจากเหนือนะ มาจากภาคเหนือนะครับ มาจากเชียงรายนู่นนะครับ แกมาเที่ยวนะครับ ผมก็เลยได้มีโอกาสได้ตีรถเปล่านะครับ จากกรุงเทพนะครับ มารับนะครับ มารับพี่สาวเขานะครับ แต่ถามว่าราคาเที่ยวนี้นะครับ สืบเนื่องเที่ยวก่อนเนี่ย เที่ยวก่อนนี้ไม่ใช่บุรีรัมย์นะ เที่ยวก่อนนี้ไปส่งผู้โดยสารเนี่ยที่สุรินทร์นะท่าน สุรินทร์ประโคนชัยนะครับ แต่เที่ยวนี้นี่คือบุรีรัมย์นะท่านนะ บุรีรัมย์นะครับ ผู้โดยสารแชทเข้ามาแล้วนะครับ บุรีรัมย์นะครับ อำเภอบ้านใหม่ชัยพจน์นะครับ นัดพี่เขาไว้เนี่ยประมาณไม่เกิน 9 โมง อันนี้ซัดเข้าไปจะ 10 โมงแล้วนะครับ เมื่อเช้าตื่นสายนะครับ ก็คือออกจากบ้านมา 6 โมงเช้านะครับ 6 โมงเช้า มาถึงตอนนี้ 9 โมงครึ่ง ก็ตอนนี้ผมคุยกับท่านนี่ก็อยู่แถวช่วงประทายนะท่าน วิ่งเส้นประทายนะครับ 202 นะครับ 207 207 แล้วไปตัดเข้า 202 นะครับ 202 เออ นั่นแหละ ยิงเข้า 202 เชื่อมกันนั่นแหละครับ นะครับ ก็ราคานี้นะครับ ผม คือความคิดของผมน่าจะไม่คิดแกแพงหรอกนะครับ เพราะว่าเขาเคยดีกับเรานะครับ เราก็ดีกับเขา ท่านอย่าเพิ่งไปตัดสินว่า เออ ทำไมท่านไปได้ไปถูกอย่างนั้นนะครับ คือผมไปราคามาราคาเนี้ย ไปรับตีรถเปล่านะ มารับพี่เขาเนี่ย ก็คือในความรู้สึกว่าเขามีบุญคุณกับเรานะครับ รู้จักเขานานแล้วนะครับ ก็เลยอยากจะมารับเขานะครับ แต่ถามว่ามันเหลือไหม ผมก็คิดแค่จะให้มันเหลือแค่หักค่าแก๊สกับค่างวดนะครับ ค่าสึกหรอก็นิดหน่อยนะครับ คิดบอกตรงๆเลยว่าราคานี้ถูกนะครับ ราคานี้ถูกนะครับ อ่ะ แต่ผู้โดยสารนะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าบ้านอยู่ตรงไหนนะครับ เพราะว่าผู้โดยสารเนี่ย พี่สาวเขาเนี่ย แกไลน์เข้ามาแล้วนะครับ ให้ ให้หมุดมาให้ map มาให้ location มานะครับให้ location มานะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตโทรหาผู้โดยสารก่อนนะครับ ผมว่าแล้วนะครับหลังจากวางสายเมื่อกี้คุยกับเขาเมื่อกี้นะครับ โทรมาตามรถนะครับ <laughs> บอกนัด 8:30 นะครับ คือพี่เขาก็กลัว เราไม่มารับเขาเหมือนกันนะครับ คือผมก็เลยผมมองในแผนที่ผมเปิดแมปไปนะเครื่องนึงเนี่ย ผมมองในแผนที่ตอนนี้มันเหลืออยู่ประมาณ50 กิโลนะครับ <laughs> เขาโทรมาตามรถนะครับ <laughs> ผมไม่ได้ตั้งปลุกไงท่านผมไม่ได้ตั้งปลุกผมก็เลยตื่นสายเลยปกติเนี่ย ผมก็จะตื่นอยู่แล้วตี 4นะครับสาเหตุนะครับสาเหตุก็คือว่าวันก่อนนู่นนะครับกินเบียร์นะครับพอกินเบียร์เข้าไปแล้วเนี่ย ผมจะเมาข้ามวันไปเลยนะครับนอนก็คือนอนแบบ นอนอย่างเดียวอ่ะข้าวก็ไม่กินกินแต่น้ำคือเหมือนแบบ แรกๆเรากินมันน่ะเหล้าอ่ะเอาไปวันต่อมามันกินเราคืนนะครับผมก็นอนผมก็ไม่ได้ตั้งปลุกด้วยทีนี้มันก็มืดด้วยที่ห้อง ตื่นขึ้นมานัวเนียตี 5:30อ้าวชิบหายแล้วจะไปถึงบุรีรัมย์ได้ยังไงอ่ะนัดเขา9 โมงอันนี้10 โมงแล้วโทรมาตามรถนะครับ เอา <laughs> ก็ขอโทษขออภัยผู้โดยสารด้วยนะครับเที่ยวนี้ครับ <laughs> ดีแล้วเนี่ยที่เขายังรออยู่เนี่ยเอาแกก็ไม่รีบหรอกนะครับแต่ว่า ผู้โดยสารนะพี่สาวเขาอยากให้ผมเนี่ย พาไปทำบุญด้วยแวะวัดไหว้พระตรงนั้นตรงนี้ด้วยนะครับผมก็ยินดีนะครับว่ายังไงยังไงคุณก็เหมาผมแล้วแหละครับแต่มันก็อาจจะสายจะค่ำหน่อยนะครับวันนี้ค่ำเพราะว่าที่จริงอะน่า9 โมง9 โมงอะน่าจะออกจากบ้านเขาแล้วนะครับจริงๆอะมันเวลานี้มันจะพอดีเลยนะครับแต่ว่า9 โมงนี่ ยังไม่ถึงบ้านเขาเลยนะครับเอ้า เราต้องเลี้ยวซ้ายแยกหน้านะครับ ใช่เปล่าวะเนี่ย นี่เข้าปะทายนะ คือบ้านใหม่ชัยพจน์เนี่ยมันอยู่ฝั่งทางไหนเนี่ยอยู่ฝั่งทาง อันนี้หรือเปล่า ทางขอนแก่นหรือเปล่าเนี่ยดันมาทางนี้หรือเปล่า ครับแต่ว่าผมว่ามันอยู่แถวโคราชนี่แหละเนี่ย เพราะว่าตั้งกิโลมาจากบ้านมัน380 กิโลแต่ว่าต้องไปส่งพี่สาวเขาอยู่ที่นู่นนะ แค่บางพีนู่นนะแถวกิ่งแก้วอ่ะ โอ้ยนี่ทางกลับบ้านเลยนะเนี่ยกลับบ้านเลยซะบ้าง ผู้โดยสารไม่เอาแล้ว <laughs> ไม่มีเงินสักบาทนะครับจ่ายค่างวดค่าบ้านเสร็จเอาจริงผมไม่เหลือเลยนะในเดือนเนี้ยกลับบ้านมาครั้งก่อนนี่ก็ไม่เหลือเลยนะครับ จ่ายค่าบ้านค่าบ้านก็แพงค่างวด ก็หมดนะครับผ่อนประกันเถ้าแก่ด้วยนะครับเห็นไหมล่ะ ใครว่าขับแท็กซี่มีเงินใครว่าขับแท็กซี่รถตัวเองมีเงินนะครับผมเคยพูดไม่มีหรอกครับ เห็นไหมผมยังผ่อนเลยนะครับไม่ได้โม้นะเนี่ยไม่ได้อะไรผมพูดความจริงหมดนะครับเนี่ย ค่างวดก็ไม่พอนะครับเนี่ยนี่จะจ่ายค่างวดอีกแล้วเนี่ยเพราะของผมเดือนหนึ่งจ่าย2 ครั้งก็คือ15กับวันที่1นะท่านนะ อ่ะท่านที่เหมาจะเหมาหรืออะไรนะครับขอ ขอให้โทรเข้ามาได้เลยก็ได้นะครับโทรเข้ามาก็ได้เลยก็ได้บางทีไลน์ผมอาจจะไม่ได้อ่านเพราะว่าผมมันมีหลายมันมีเยอะไลน์เด้งเข้ามานะครับไม่รู้ใครเป็นใครยังไงนะครับบางทีก็ได้อ่านบางทีก็ไม่ได้อ่านนะครับมาเหนื่อยๆก็นอนอย่างนี้แหละครับขนาดผู้โดยสารยังลืมเลยนะครับป้าท่านเดี๋ยวพาท่าน ไปรับจุดผู้โดยสารเลยนะไปรับผู้โดยสารเลยว่าเขาอยู่ตรงไหนไหนคือเนี่ยผมมาตาม map นะ ผู้โดยสารก็ไม่รู้เพราะผู้โดยสารเนี่ยโยน location มาให้ก็ไปตาม location เลยนะครับรู้แต่ว่าอำเภอบ้านใหม่ชัยพจน์นะครับ แถวนี้จะเป็น เขตอำเภอประทายนะท่านนะที่ผมเลยไฟแดงมาในซ้ายขวานี่แหละมันก็เป็นประทายนะครับ ประทายประทายโอ้ลูกพี่นี่ก็กลับบ้านบ่คันข้างหน้าเนี่ย แท็กซี่กรุงเทพเหมือนกันเนี่ยโอ้ฝั่งตรงข้ามมันก็มีนะครับ ฝั่งตรงข้ามนู้นน่าจะเข้ากรุงเทพนะครับฝั่งของเรานี่เป็นขาออก นะครับ ประทายประทาย คือท่านเอาตรงๆนะท่าน ผมนี่โง่มากนะ อำเภอบ้านใหม่ชัยพจน์นี่ผ่านทางกลับบ้านตัวเอง ปีละไม่รู้กี่ครั้งยังไม่รู้ท่านคิดดูผมไม่คนไม่สังเกตขนาดไหน อำเภอบ้านใหม่ชัยพจน์มันก็เป็นทางผ่านบ้านเราผมยังไม่รู้อีกคิดดูโอ้ตายตายตายมึงโง่โง่ยอมรับว่าโง่นะ ว่าก็ว่าเลยท่าน <laughs> เอาอันนี้จะเข้าทางเข้าบ้านเขาแล้วเนี่ย อันนี้มาตามแมปเลยนะท่านเนี่ย <laughs> ไม่รู้พี่เขาปักหมุดตรงหรือเปล่าเนี่ย นะครับ วิ่งไปประมาณ2 กิโลนะครับ <laughs> แมปเด้อตรงเด้อแมปเด้อมาดูกันครับว่าผู้โดยสารจะเจอผู้โดยสารไหมนะครับ โอ้ยขับรถผ่านบ้านทุกวันทุกปีทุกชาติทุกเดือน ยังไม่รู้อำเภอบ้านใหม่ชัยพจน์อยู่ตรงไหนเราก็ไม่สังเกตว่าอำเภอบ้านใหม่มันอยู่ตรงนี้โอ้ยตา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 ย เป๊ะตกเป๊ะเดินมาเมื่อกี้อยู่ข้างหลังผมนะครับ <laughs> เป็นไงล่ะเก่งไหมล่ะ เก่งไหม แกเดินมาพอดีนะครับแกแท็กซี่ผมเมื่อกี้เนี่ย โอ้หมดตรงเป๊ะเลยเออเก่ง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 นะเนี่ยไม่ได้ไปชมตัวเองนะเนี่ย เดี๋ยวจะให้ดูหน้าบ้านแกกัน เนี่ยนิดเดียวเองเนี่ย เลี้ยวเขาไปจอดบ้านเจ้าของเนาะหากินหัวมึงเลย <laughs> เดี๋ยวไปจอดบ้านเจ้าของ เอาละกินน้ำกินท่าก่อน
ออกถนนเลย
เนี่ย
ผมว่าอยู่
ออกจากนี่ไปเลี้ยวขวาแล้วไปพุ่นจะเลี้ยวซ้ายตรงเลย
มันเพิ่นว่าได้ยูเทิร์นไกล
บ่เขาออกจากนี้เขาออกซ้ายไปก่อนบ่นี่ เลาะซ้ายมันบ่
แมน ออกซ้ายแล้วไปเลี้ยวขวาพุ่น
ถนนใหญ่
ตรงไปบ่แม่น
เลี้ยวขวาแล้ว
ตรงไปนี่มา
ครับ
ตรงไปเลยบ่ต้องเลี้ยวตัวเนี้ยไปฮอดไอ้ศาลายาวๆกกไม้ใหญ่ๆน่ะกกสันตาน่ะเลี้ยวขวา
ครับ อ่า
เลี้ยวขวาแล้วจะมีสามแยกอีกตรงไปพุ่นน่ะ
อ่า
ก็เลี้ยวซ้าย ตรงเลยบัดเนี่ย
โอเคครับ
ถนนใหญ่เลย มันจะมียูเทิร์นอยู่
โอ้ย ออกทางเก่าสิบ่ดีกว่าบ่เหรอ จังสิบ่หลงแหม
ฮะ
ออกทางเก่าสิบ่ดีกว่าบ่ จังสิบ่หลง
โอ้ย ตรงนี้มันยูเทิร์นอีกกิโลหนึ่งพุ้นเนาะ
โอ้ติ เออ เอาทางนี้ท่านนะ
นี่ประมาณ 300 เมตร
ไป ไปท่านนะ
ยูเทิร์นบ่ไกลนะ
ครับ ไปละ
ถ้ามันจะ
มาไง เหมารถตู้มา มายกครัวเลยก็ต้องเหมารถมา
จะมากี่โมง แต่ถ้ามา
โอเคครับท่าน ส่งพี่เขาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ออกมาแล้วนะครับ อยู่แถวนี้แหละ แถวถนนกิ่งแก้วนะครับ ฝั่งที่จะมาตรง บางพลีนะครับ แถวมาทางบางพลีเดี๋ยวไม่ถึงหรอกนะครับ ส่งพี่เขานะครับหมู่บ้านเดอะแพนอะไรก็ไม่รู้แถวนี้นะครับผมก็กลับรถมาแล้วนะครับ ก็กลับรถมาเพื่อจะไปขึ้นทางด่วนบางนานะครับ กลับนะครับ คือ ก็อย่างพูดเมื่อเช้านั่นแหละครับว่า มันไม่คุ้มเรื่องอะไรหรอกครับ คือผมอยากมารับพี่เขาเองนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับ เราก็เป็นพูดตรงๆ เราก็เป็นหนี้แกอยู่นะครับ ถ้าหักลบปบหนี้เลยนะครับ <laughs> หักหนี้เลยนะครับผมหนี้เลยนะครับ เพราะว่า เป็นหนี้แกอยู่นะครับ แกก็ให้ แต่แกเติมแก๊สให้นะครับพี่เขาแกเติมแก๊สให้แล้วก็ ให้ติดถุงมาด้วย500นะครับ500ก็น่าจะเป็น วันนี้แหละค่าเช่าพอดีแหละค่างวดพอดีนะครับ ถ้าเอาจริงๆในราคาก็จะประมาณ ก็ 4,000 บาทนะท่านนะก็ไม่เหลืออะไรหรอกนะครับเงิน 4,000 บาทเนี่ยก็จะเป็นค่าต่างๆนะครับแต่ผมไม่ได้เงินนะครับ เพราะว่าเป็นหนี้แกอยู่นะครับ ก็เลยอาสานะครับ ไปใช้หนี้แกนะครับ <laughs> ก็แกก็ให้มานะครับ ก็นั่นแหละครับในความรู้สึกผมก็อยาก คือเขาดีกับผมผมก็ต้องดีกับแกนะครับ ประมาณนั้นนะครับทั้งที่เราก็ไม่ใช่ญาติพี่น้องกันนะครับ แต่เขาก็เป็น FC นะครับ เราไม่เอาเปรียบกันและกันนะครับถึงเขาจะไม่ได้อีกมุมนึงแต่ว่าอันไหนก็ได้ที่เราคิดว่าช่วยเขาได้อย่างนี้ผมก็ทำนะครับ ประมาณนั้นนะครับ ถ้าจะให้ไปประมาณว่าโอ้ไปคิดเอาเงินเขาอีกอย่างนี้โอ้โหเงินเก่าก็ยังยืมยัง <laughs> จะหนีอีกนะครับ อันนี้ไม่ ต้องไปซีเรียสกับเรื่องว่าทำไมไปได้ท่านไปได้อย่างนั้นอย่างนี้นะท่านนะ อันนี้ผมไปในความรู้สึกความเต็มใจของผมเองนะครับ จริงๆมันไม่คุ้มหรอกนะครับ แต่ว่า ไปพูดในแนวในลักษณะที่ว่าเอาบรรยากาศแล้วกันไปรับFC กลับมากรุงเทพนะครับ ถามว่าระยะทางมันกี่กิโลไปกลับนะครับ800 กิโลนะครับ <laughs> ฟังไม่ผิดหรอกท่าน800 กิโลนะครับ แล้วถ้าเกิดจากตรงเนี้ยกลับไปบ้านอีกก็จะประมาณ ถึงแถวพระราม 5บ้านผมนี่ก็ประมาณ50 กิโลนะครับ ก็คงประมาณนั้นนะครับ เอาคลิปบรรยากาศนะครับ ไป รับ FC นะครับ กลับเข้ามา แถวสมุทรปราการนะครับ อยู่ที่บุรีรัมย์นะครับ นั่นแหละตรงที่พูดให้ฟังช่วงต้นคลิปนั่นแหละอำเภออะไรล่ะ นะครับ ลืมอีกแล้วครับแค่นี้ก็ลืมเห็นไหมล่ะท่านสมองนะครับ ไม่ได้อะไรหรอกนะครับ หักลบกลบหนี้นะครับ อยากทำอยากช่วยนะครับ ประมาณนั้นนะครับ อ่ะ คลิปนี้ผมก็คงเอาไว้แค่นี้นะครับ ย้ำนะครับท่านนะ อย่าไปว่าแท็กซี่ไทย ทำไมไปถูกไปอย่างนั้น ไม่ใช่นะครับนะ อันนี้คิดซะว่าเป็นญาติกันแล้วกันนะครับ ไปรับไปส่งแกนะครับ แค่ว่าผมเอาบรรยากาศมาฝากพี่ๆน้องๆเท่านั้นเองนะครับ เอาความรู้สึกดีๆมาฝากแล้วกันนะครับ น้ำใจเขาให้เรา เขาให้เรามา เราก็คืนความรู้สึกดีๆให้เขาเหมือนกันนะครับ ผมก็คงจะยาวเข้าบ้านเลยนะครับ ไม่เปิดไฟว่างครับ เพราะว่าเหนื่อยมากนะครับ ขับรถ 800 กิโลเนี่ย ออกจากบ้าน 6 โมงเช้ามาถึงนี่ 5 โมงเย็นนะครับ <laughs> ก็ 11 ชั่วโมงนะครับ ไปกลับประมาณนั้นนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ผมก็คงเอาไว้แค่นี้นะครับ ขอกราบสวัสดีครับ